ยไซส์นะคะ แล้วก็ปลาช่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยทานปลาช่อนของทางร้านนะคะ
อันนี้ได้กระปุกสองเป็นของฝาก
อร่อยมากๆเลยแอดมินเอามาให้ดูใกล้ๆนะคะสำหรับปลาช่อนนะคะ สีของเขาจะสวยมากๆเลยนี่ค่ะ เป็นตัวอย่างให้กับคุณลูกค้านะคะ
เหมือนกันค่ะ 59 บาท
เป็นสีของเขาสวยๆแล้วก็ด้านหลังนะคะนี่จ้ะด้านหลังของเขานะคะ
ราคาเท่ากัน เผ็ดกลาง
เป็นวงๆสวยๆแบบนี้เลยเดี๋ยวแอดมินหยิบให้ดีๆเนาะ
59 3 กระปุก 159
พอดีต้องแอดมินไม่ได้ใส่ถุงมือแบบที่หยิบปลาได้นะคะ ก็จะขออนุญาตใช้เป็นไม้คีบแทนนะคะ ลูกค้าก็จะได้แบบนี้ สวยมากๆแล้วก็อร่อยมากเลยทานกับว่าข้าวต้มสวยๆข้าวต้มร้อนๆเนาะแล้วก็มีเป็นแบบข้าวสวยร้อนๆนะคะ แค่นั้นพอแล้วค่ะลูกค้าจ๋าแล้วก็เอาน้ำพริกนะคะ ลองเอาไปแบบทานคู่กันนะคะ ดีมากๆเลยสำหรับน้ำพริกของทางร้านนะคะ ก็สามารถทานกับอะไรก็อร่อยนะคะแอดมินขออนุญาตกดลูกค้าเข้ามาเนาะ อันนี้จะได้หยิบง่าย ๆนะคะ เพราะว่ามันสูงไปแอดมินมือสั้นนะคะ นี่ค่ะแล้วก็ปลานะคะไซส์ อัน แอดมินไม่แน่ใจพี่ราจ๋าอันนี้ไซส์5ตัวหรือว่า6ตัวคะ
ตัวใหญ่ๆเลย5ตัวค่ะ
อันนี้น่าจะเป็นไซส์5ตัวนะคะ5ตัวโลนะคะ ตัวใหญ่มากๆใหญ่มากๆจริงๆนะคะ ใครสนใจก็ทักกันเข้ามาได้นะคะ